เคค่ะวันนี้เราอยู่ที่งานแต่งงานนะคะ ของชาวมุสลิมนะ ก็มีพิธีนิกะห์ด้วยนะคะ แล้วก็ร้านลายอาหารเนี่ยก็คือเดินตักแบบบุฟเฟ่ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นการจัดงานแบบเอ่อปิดซอยเลี้ยงแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นญาติด้วยกันทั้งหมดเลยเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในค่ะ
ในงานนั้นก็จะมีเพลงอาหรับนะคะ โดยที่ร้องแล้วก็เล่นโดยนักดนตรีที่เขาเอ่อมาแสดงให้เราดูเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของลูกพี่ลูกน้องนะคะ ที่คอยต้อนรับแขกนะคะ ว่าถ้าเกิดใครเข้ามาเนี่ยเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ให้เอ่อไปนั่งโต๊ะได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถบริการตนเองด้วยบุฟเฟ่ต์ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณเอ่อลานที่นั่งนะคะ แล้วก็นี่ก็วงดนตรีอาหรับค่ะ ใครชอบก็สามารถตบรางวัลได้เลยนะคะ รับทุกแบงค์เลยค่ะ นักร้องเพลงมาเลย์อะไรก็เต้นกันเพลินเลยนะคะ เพลงนี้ก็ชื่อว่าเพลงโชเล่ค่ะ ก็เป็นวันแห่งความสุขนะคะ ก็รื่นเริงไปหนึ่งวันค่ะ
รายอาหารนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูรายอาหารกันที่เราบอกนะคะ ก็จะมีแกงเขียวหวานปลากาย ยำวุ้นเส้น ต้มแซ่บอะไรนะคะ
สามารถทานได้ทุกอันเลยนะคะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ปลาทอด กุ้งทอด ปลาดุกผัดพริกขิงนะคะ เมนูก็มีหลากหลายมากเลยนะคะ นอกจากนี้เราก็มาดูต่อนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะคะก๋วยเตี๋ยวเบรกแตกค่ะ วันนี้มาออกร้านที่นี่เลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเบรกแตกนะคะ ขายประจำอยู่ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยทุกวันศุกร์นะคะ
อ่ะโอเค ไปค่ะ เดี๋ยวดูเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพ เจ้าภาพคะโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ ชุดนี้หมดมาเท่าไหร่คะ
สี่พันค่ะ
โอเค
น้อยไปค่ะเพิ่มอีกหนึ่งพันค่ะ
น้อยไป ต้องเพิ่มอีกพันหนึ่งเป็นห้าพันค่ะ
หมดไปห้าพันค่ะ
โอเคนะคะ
อันนี้ก็คุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ คุณน้า แล้วก็สูทสีดำนะคะ เป็นคุณพ่อเจ้าบ่าวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรายอาหารรวมไปถึงมีโต๊ะอาหารให้เอ่อแขกนะคะ ผู้มีเกียรติเนี่ยรับประทานก็รวมไป หกสิบ โต๊ะด้วยกันนะคะ ก็ตรงไหนว่างนั่งทานได้เลยนะคะ ลมก็ดีวันนี้ฝนไม่ตกด้วยค่ะ
ให้กล้องหน่อยค่ะ อันนี้อานะคะ ถ่ายนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะก็ทั้งงานนะคะ อ่า ตรงนี้เย็นนะคะ ที่นี่เย็นมาก ก็เดี๋ยวไปรับประทานอาหารกันเลยค่ะ
ตามมาค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูลายอาหารกันต่อนะคะว่า ขากลับเนี่ยจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะคะ เพราะว่ามันมีสองฝั่งเนอะเราก็ต้องเดินมาทีละฝั่งนะคะอ่ะตามมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีแขกเหรื่อเขียดผู้มีแขก เอ้ยไม่ใช่แขกผู้มีเกียรตินะคะ เพียบเลยเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดู นอกจากนี้นะคะก็ยังมีลายข้าวซอยนะคะ ซึ่งแม่เจ้าบ่าวก็เป็นคนทำนะคะ ตรงนี้ก็สามารถมาบริการตนเองได้เลยนะคะ คนละถ้วยสองถ้วยอะไรก็จัดไปนะคะ แล้วก็ยังจะมีลูกชิ้นปิ้งนะคะ โอ้โห อร่อยมากค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยผลไม้นะคะ หลากชนิดของหวานน้ำหวานน้ำเก๊กฮวยน้ำลำไยน้ำพันนะคะ น้ำพันอร่อยมากนะ ขอบอก แล้วก็ทุกคนก็อ่ะบริการได้เลย แล้วก็มีขนมรวมมิตรและขนมต่างๆนะคะ ขนมไทยนี่ก็อร่อยทุกเมนูนะคะ บอกได้เลยว่าวาชิมแล้วทุกเมนูอร่อยจริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นครัวนัจวานะคะ ใครสนใจก็สามารถอ่าสดอ่ารับบริการจากครัวนัจวาได้นะคะ นี่โฆษณาให้เขานิดนึงเนาะ เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แล้วก็นี่อาหารนี่วาถ่ายให้ดูเลยนะ ไกลๆอ๋อวาลืมไปอย่างหนึ่งมีกระเพาะปลาด้วยนะคะ น่าทานทุกอย่างแล้วก็อร่อยทุกอย่างนะคะที่นี่ อันนี้จริงๆไม่ได้อวยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะคะ ก็ยำวุ้นเส้นที่คนชอบมาก ไก่ผัดนี่วาชอบมากอร่อย
อะไรนะ
มาดูรีวิวกันค่ะ
เบรกแตกครับ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพิธีนิกะห์กันนะคะ ว่าเขาต้องทำอะไรกันบ้าง เราก็เริ่มพิธีด้วยการกล่าวดุอา แล้วก็อ่านอัลกุรอานนะคะ เพื่อสร้างความสิริมงคลและความบารอกัตแก่คู่บ่าวสาวนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อิหมัมก็มาแจ้งแก่เจ้าบ่าวค่ะ ว่าเดี๋ยวจะเป็นวะลีให้แก่เจ้าสาว เนื่องจากเจ้าสาวนะคะ เป็นมุอัลลัฟค่ะ และนี่คือโฉมหน้าของเพื่อนเจ้าสาวนะคะ หน้าสามคนค่ะ ก็เจ้าสาวเราก็สวยงามนะคะ ตัดภาพมาที่การอ่านอัลกุรอานเพื่อเริ่มต้นการทำพิธีนิกะห์ค่ะ
وخلق منها زوجها.
ขั้นตอนต่อมาเป็น ขั้นตอนของการกล่าวคุตบะห์นิกะห์ค่ะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
โดยน้องชายของเจ้าบ่าว
الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นิกะห์นะครับหรือว่าแต่งงานนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งจากสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่า นายของเรานะครับ ได้กระทำไว้เป็นแบบฉบับ
หลังจากการกล่าวคุตบะห์นิกะห์จบ
أزوجك
อิหมัมก็จะเริ่มกล่าวคำนิกะห์ค่ะ
أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ซีรีน ซึ่งในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นวาลีเตาลียะห์ด้วยกับมหัดที่ได้ตกลงกันไว้
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวซีรีนนี้ด้วยมะฮัรตามที่ได้ตกลงกันไว้
เมื่อการกล่าวรับนิกะห์จากเจ้าบ่าวเป็นอันใช้ได้นะคะ ก็จะเริ่มดุอาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما يأمرنا وأن تقذف في قلوبهما المحبة والمودة وأن ترزقهما حسن الخلق.
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการส่งตัวนะคะ ก็มีการแตะที่ศีรษะของเจ้าสาวนะคะ แล้วก็กล่าวดูอาค่ะ เจ้าบ่าวก็เก็บอาการไม่อยู่เลยนะคะ มือไม้สั่น นี่ก็ต้องเอาอีกมือรองรับน้ำหนักมืออีกด้านหนึ่งไว้นะคะ เพื่อไม่ให้สั่นมาก หลังจากนั้นนะคะ ทั้งคู่บ่าวสาวทั้งคู่นะคะ ก็จะต้องเซ็นใบสำคัญการสมรสค่ะ ถึงจะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันจะต้องเซ็นกันหมดแล้วนะคะ ก็มีการอ่านเอกสารทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะเสร็จสิ้นพิธีการทางศาสนานะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็มาสวมแหวนหมั้นกันต่อนะคะ เพื่อที่จะได้แชะภาพกันนะคะ วันนี้เราก็จัดไปเลยค่ะแหวน ไม่ใช่แหวนหมั้นสิ แหวนแต่งงานเนาะ แหวนแต่งงานจัดไปเลยสองวงนะคะ ซ้ายวงขวาวงค่ะ อ่า แล้วก็สร้อยข้อมือนะคะ อีกหนึ่งเส้นค่ะ
เจ้าสาวโชว์ด้วยค่ะ เสร็จแล้วโชว์ด้วยนะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เดินไปถ่ายรูปที่ฉากดีกว่าค่ะ
โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อย <laughs>
จากนั้นก็ตัดภาพมาดูบรรยากาศในงานกันต่อนะคะ อ่า เพราะว่าพิธีการนิกะห์เนี่ยเป็นพิธีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าวาเอามาแทรกไว้ตรงกลางนะคะ จะได้ดู อ่า น่าติดตามมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่านี่นะคะ ทีมเพื่อนเจ้าสาวแล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าว
เราหาเจ้าสาวไม่เจอนะคะ เรามาดูเจ้าบ่าวกันก่อนค่ะ
นี่เจ้าบ่าวค่ะเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวค่ะเจ้าบ่าว เจ้าสาวไปไหนแล้วอ่ะ หาเจ้าสาวไม่เจอ
แขกก็สามารถจอดรถยาวได้ตลอดทั้งซอยเลยนะคะ อันนี้วันนี้นะคะ เราก็จบคลิปไปเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม